ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการป่วยของคุณทักษิณกันหน่อยนะครับปรากฏว่า ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนะครับไม่ถึงสิบสองชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะ
คุณทักษิณป่วยกระทันหัน
อืม
แล้วก็ท้ายสุดนะครับก็ ส่งตัวออกมาโรงพยาบาลตำรวจนะครับล่าสุดเนี่ยอาการป่วยนะครับเบื้องต้น ก็ใส่สายออกซิเจนนะเมื่อวานก็มีการแถลงข่าวนะครับคุณทักษิณก็เกิดอาการเหนื่อยหอบนะครับใส่สายออกซิเจนนะครับแล้วก็แพทย์สั่งงดเยี่ยมทุกกรณีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเขาตั้งทีมหมอหกคนเลยนะอุ้ม
โอ้แสดงว่าอาการหนัก
หกคนนะหมอเชี่ยวชาญด้านหัวใจด้านปอดแล้วก็
ค่ะ
ด้านโควิดนะ ก็ตอนนี้ก็ยังประเมินไม่ได้ว่าจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจกี่วันแต่ว่าในส่วน มาตรการรักษาความปลอดภัยนะก็แบ่งกำลังเป็นสองส่วนนะครับก็จะมีกำลังตำรวจ จากสน.ปทุมวันเนี่ยจะไปสแตนบายนะตอนเช้าเนี่ยมีคำสั่งในการรักษาความปลอดภัยออกมาแล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกำลังจากเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยไม่ใส่กุญแจมือนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเข้าเกณฑ์ยกเว้นอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปแล้วก็ในส่วนเสียงวิจารณ์เรื่องคุณทักษิณเนี่ยได้นอนห้อง วี ไอ พี Royal Suite ชั้นที่สี่เนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขามาชี้แจงอย่างนี้นะอุ้มชี้แจงว่าคุณทักษิณเนี่ยหนึ่งเนี่ยอยู่ห้อง
ค่ะ
วี ไอ พี จริงนะแต่แอร์เสีย
อืม
ก็ใช้พัดลมสองตัวโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้น
อุ๊ยหนูเห็นใจคุณทักษิณเลยอะ
เหรอครับ
เขาจะร้อนหรือเปล่า และยิ่งอาการหนักด้วย
โอ้แต่แอร์เสียไปดิมันก็ซ่อมได้ละมั้งหรือว่ายังไง
จริงๆเขาย้ายห้องได้นะหนูว่า
อ่ะครับแล้วก็สองนะครับ ห้องที่คุณทักษิณอยู่นะครับ ถึงแม้ติดสนามม้าแต่ว่าก็ไม่เห็นวิวด้านนอกนะเขาบอกว่าอยู่คนละฝั่ง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ ข้อสามคุณทักษิณนะครับไม่ได้รักษาฟรีนะครับแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเองแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นว่าลิฟท์ที่ขึ้นไปตรงชั้นสิบสี่เนี่ย ไม่จอดป้ายนะคือว่าชั้นสิบสี่เนี่ยเขาเขาจะเหมายกชั้นเลย
อืม อ๋อ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดไปชั้นสิบสี่เนี่ยก็จะไปชั้นสิบห้าได้เลยนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบนะครับคุณทักษิณนะครับรักษาตัวที่หอผู้ป่วยระดับสูงนะครับชั้นที่สี่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษานะครับภายในห้องก็จริงๆเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ค่ะ มีอะไรบ้างอ่ะพี่เก่ง
ก็เมื่อวานน้องเกดที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกแล้วแหละก็มีทุกอย่างนั่นแหละ
ค่ะ มีทุกอย่างเลย
ห้องอุ้มมีอะไรมีหมดอะ
จริงเหรอคะ ห้องหนูมีแมวนะ
<laughs> ยังไม่มี นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรารอดูต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้หลายฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ากรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยสองมาตรฐานหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
นะคุณทักษิณทำไมได้ไปอยู่ว่องห้อง วี ไอ พี นะครับขณะที่คนอื่นๆเนี่ย
อืม ในเรือนจำก็ในในกรมราชทัณฑ์
แต่แต่ว่าจริงๆเนี่ยในสถานการณ์ของเรือนจำเนี่ยมันก็แบ่งระดับกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าพอคุณทักษิณเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันชัดเจนขึ้นว่าแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ไม่เท่ากันหรอกอย่างคุณทักษิณก็ไม่ต้องก้อนผม
อืม ไม่ต้องก่อนผม
หรือก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับ
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life ส สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้